ต้องการอะไรสปอตไลท์กี่ดวงเดี๋ยวซื้อแล้วไปเสียบปลั๊กให้ที่หน้าบ้านสบายใจกว่าเยอะครับ
คนมาบอกว่าในเวทีเราทำให้เสื่อมเสียจริยธรรม เพราะว่าการใส่ชุดว่ายน้ำบนเวทีประกวดค่ะ
อือหือ
นางงามมันไม่โอเคค่ะ
ถ้านางงามไม่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วจะให้ใส่ชุดอะไรฮะ
ค่ะ
นะฮะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วธรรมชาติผมว่าคนที่พูดเนี่ยนะเขาเองเขาก็มีชีวิตผ่านนางงามมาแต่เขาไม่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้เป็นผู้ชนะเขาอาจจะมีปมในใจหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ผมพยายามรู้สึกว่าผมสงสารคนพูด มันไม่ใช่เวทีเดียวนะฮะที่อยู่ๆลุกขึ้นมาใส่ชุดว่ายน้ำทุกเวทีที่เขาประกวดเขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วทำไมไม่ไปจัดการกับทุกเวทีที่ผ่านมาในขณะที่คุณมีอำนาจ แล้วมิสแกรนด์ปีนี้ปีที่สิบ คุณไม่ฟ้องผมตั้งแต่ปีแรกเลยอะไม่ใช่ผมเก้าปีไม่ใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ๆมาปีที่สิบผมใส่ชุดว่ายน้ำมันเป็นของแปลก ผมก็ไม่เข้าใจว่าแสงที่มีอยู่ยังไม่พอเหรอครับนะฮะต้องการอะไรสปอตไลท์กี่ดวงเดี๋ยวซื้อแล้วไปเสียบปลั๊กให้ที่หน้าบ้านสบายใจกว่าเยอะครับมันเป็นเรื่องปกติมากเป็นเรื่องเรื่องสากลและเรื่องประเทศไทยเป็นเรื่องปกติเวทีระดับจังหวัดเวทีส่งเสริมผ้าไทยเวทีศิลปะส่งเสริมขายเงาะทุเรียนลำไยก็ใส่ชุดว่ายน้ำบางเวที
ครับ
มันเป็นเรื่องปกตินะครับกรุณามองให้เป็นเรื่องปกติของคนปกติบ้าง
อ่าอันนี้เราเราได้รับข้อมูลแค่ไหนพี่
ข่าวสาร
พี่ณวัฒน์ว่าเขาจัดการอะไรไปถึงไหนแล้ว
ก็ ก็ตอนนี้เห็นบอกว่าไปร้องกระทรวงวัฒนธรรมแล้วจะไปร้องอีกสองรอบแกนับเป็นรอบด้วยครบสองรอบเมื่อไหร่ก็จะไปร้องอ่าอะไรนะไปปปปอะไรสักอย่างนะคือจะขยับเลเวลในการที่จะร้องเรียนเอาให้ได้
ครับ
นะฮะทั้งหมดและทั้งมวลเนี่ย ผมรู้ว่าแกคงต้องการพื้นที่ผมก็พยายามทำใจนะก็ให้แกใช้พื้นที่ให้เต็มที่นะครับแกอยากสนุกกับเราผมก็ปล่อยปล่อยแกแต่ต้องบอกนิดนึงนะว่า ค่าของคนมันอยู่ที่ผลของงาน และความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายทุกอย่างทำไปเขาก็รู้คุณยิ่งทำอะไรที่แปลกมากขึ้น ผมอ่านคอมเมนต์ทุกสื่อผมว่าคอมเมนต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขาคอมเมนต์ถึงคุณในทางไหนว่างๆเนี่ยลองไปอ่านดูบ้างแล้วอยู่กับตัวเองเงียบๆสักพักหนึ่งแล้วลองถามว่าตัวเองสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับผมไม่โกรธหรอกครับผมรู้สึกว่านะฮะผมผมผมให้ความเมตตานะฮะต่อคนนะครับที่อาจจะต้องการอะไรบางอย่างผมให้ได้ก็ให้นะครับแต่ว่าอย่าลุกรานกันให้มากไปกว่านี้แล้วก็เอาจริงๆอยากร้องใครก็ร้องนะครับผมผมไม่มายไปร้องนายกเลยก็ได้ นะครับผมก็ไม่มายจะร้องใครก็ได้แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ นั่งและคิดนิดนึงอ่ะทานข้าวให้อิ่ม นะฮะแล้วก็กินน้ำทำใจสบายกินวิตามินเยอะๆแล้วคิดว่าตัวฉันคือใครแล้วฉันพูดไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร แล้วพูดไปแล้วต่อไปนี้หมายความว่า ทุกเวทีจะต้องเลิกใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมมันทำได้หรือเปล่าเมื่อมันทำไม่ได้การพูดที่ไม่มีประโยชน์ในภาคแห่งความจริง คนพูด มันก็จะรู้สึกได้ว่า มันเสียเวลาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ
แล้วทีนี้มันมี ผลกระทบมาถึงนางงามเราด้วย
ใช่ครับ
อย่างน้องปราด้าเหมือนรู้สึกว่าเขาจะจัดการทางกฎหมายน้องปราด้าด้วย
คือตอนนี้ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ปราด้าอย่างเดียวหรอกครับมันอาจจะเป็นคนอื่นอีกนะเพราะผมทราบว่ามันก็จะมีการติดสอยห้อยตามไปอีกหลายกรณีผมไม่รู้กว่าจะจบเนี่ยก็ภาวนาให้จบเร็วๆวันที่สามสิบ
อีกหลายๆคน ครับ
เดี๋ยวฮะตอนนี้ผมเองเนี่ยวันที่เก้าผมก็ต้องไปมอบตัวนะฮะที่นางเลิ้งนะครับคุณคุณท่านเนี่ยนะฮะก็ แจ้งความผมโดยตรงนะฮะข้อหาหมิ่นประมาทเป็นอาญาซึ่งออกหมายเรียกผมครั้งที่สองผมได้คุยกับทางสน.แล้วนะครับไม่ต้องออกหมายจับ นะฮะผมจะไปวันที่เก้าเพราะขอให้ผมได้หายหายใจหายคอนิดนึงในการทำงานแล้วก็โรดโชว์เกี่ยวกับการโปรโมทประเทศบ้าง entertainment บ้างแล้วก็หากินให้กับบริษัทบ้างนะครับแล้วไปมอบตัวแน่นอนนะครับนี่คืออีกหนึ่งสิ่ง และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องที่กำลังจะตามมาและอย่างเรื่องน้องปราด้าผม ผมไปเมื่อคืนนี้หลังจากรู้ผมก็ไปนั่งฟังน้องแรปอีกรอบหนึ่ง
ครับเป็นไงครับพี่
เพราะว่าผมฟัง
ฟังเนื้อหาแล้วเป็นไงพี่
ไม่ไม่ไม่มีเอ่ยชื่อใครอ่ะคือผมก็ไม่เข้าใจเขาหมายถึงใครอันนี้พูดจริงๆนะเขาอาจจะหมายถึงคนที่แบบ
ครับ
รุกป่าซึ่งรุกป่ามันมีหลายคน
อ่า
นะฮะมีตั้งหลายคนในอดีตลองพิมพ์ดิว่านักการเมืองรุกป่ามีใครบ้างเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เราก็ต้องเข้าใจและอยู่ด้วยกันมันก็ต้องทำใจด้วย ไม่ใช่เอะอะก็ฟ้องเอะอะก็ฟ้องเอะอะก็จะไปแจ้งความนะครับก็กฎหมายมีไว้สำหรับผมว่าจริงๆมันก็ต้องมีความยุติธรรมนะฮะ ระวังนะครับว่าถ้าเกิดน้องทนไม่ไหวขึ้นมาแล้วเกิดสมมติว่ามันก่อให้เกิดความเสียหายโดยที่น้องไม่ได้กล่าวอ้างใครน้องอาจจะฟ้องกลับก็ได้ถูกไหมฮะเพราะว่ากฎหมายมันก็มีไว้สำหรับทั้งสองฝั่งแล้วผมพยายามฟังเนี่ย ไม่มีชื่อนายสมศักดิ์สมชายใดๆสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นการร้องขึ้นมารัวๆนะครับแล้วพูดถึงจุดยืนก็ก็เป็นสิทธิ์ของน้อง
ครับ
ผมว่ามันก็เป็นความน่ารักอย่าไปซีเรียสกันเยอะแยะแล้วก็ ช่วงให้สัมภาษณ์ผมก็รู้สึกได้ว่าพยายามมาทิ่มแทงอะไรเจ้าของเวทีไม่ทราบ
ครับ
นะฮะผมจะต้องไปปั่นหัวใครให้มานั่งด่าคุณหรือว่าคุณหรือกระทบกระแทกคุณผมไม่รู้คนในประเทศเยอะแยะที่เขามีคอมเมนต์แนวนี้
ครับ
แล้วเขาก็รู้สึกแบบนี้ผมคงไปโทรหาเขาแล้วบอกให้เขาทำไม่ได้หรอกครับ ผมเคารพสมองของทุกคนแล้วทุกคนลุกขึ้นมาทำผมยังไม่รู้และผมก็มารู้เอาเมื่อนะครับมันเกิดเหตุแล้วน้องลงใหม่ๆผมยังไม่ทราบผมยังฟังได้ไม่ครบเลย เมื่อคืนเป็นคืนแรกที่ผมบอกให้ลูกน้องเซฟมาทั้งหมดโยนมาในไลน์ผมแล้วผมนั่งฟังตั้งแต่ต้นจนจบต้องอุทาน อุ๊ย จะไปฟ้องอะไร ต้องอุ๊ยอย่างนี้เลยนะจะไปฟ้องอะไร
ครับ
มันฟ้องอะไรล่ะฮะ
พี่วันได้คุยกันเนาะ
ผู้ต้องหาคือใครฮะ
พี่วันได้คุย
ผู้เสียหายคือใครฮะ
ได้คุยกับปาด้าหรือยัง
ได้คุยบอกน้องใจเย็นๆนะมีอะไรอ่ะพี่พี่ดูตามหลักการแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอก
ครับ
นะฮะขอให้น้องใจเย็นๆแล้วก็มีคนก็ติดต่อไปหาน้องน้องก็เริ่มมีความรู้สึกกังวลว่าเอ๊ะแล้วหนูจะไปต่อยังไงหนูจะต้องสัมภาษณ์ยังไงบอกว่าหนูไม่ต้องทำอะไรหนูอยู่เฉยๆเพราะหนูไม่ได้พูดถึงใคร
ครับ
หนูอยู่ลอยๆบางคนก็อาจจะสะดุ้งสะเทือนอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของคนสะดุ้งนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวอีกกี่คดีก็ส่งมาไม่เป็นไร
เออ
เอา คือเราก็พร้อมช่วยเหลือครับเพราะว่าการที่ให้แกได้ทำมันก็เป็นการช่วยสังคมประเภทหนึ่งเหมือนกันนะทำที่ผมเถอะทำมาเลยที่กองแกรน
ครับ
อย่าไปทำคนอื่นในประเทศไทยเลยครับ
ครับ
อย่าไปทำร้ายนักการเมืองหรืออย่าไปทำร้ายนักธุรกิจหรืออย่าไปทำร้ายใครที่กำลังขับเคลื่อนถ้าเกิดไม่สบายใจระบายลงที่แกนยินดีครับแล้วก็ฝากเรียนเชิญท่านนะฮะ วันที่สามสิบ หกโมงตรงมาเช็คอินเตรียมที่นั่งเอาไว้ให้ท่านด้านหน้าสุดนั่งคนเดียวครับถ้าท่านมาเป็นแถวพิเศษนั่งคนเดียวอยู่ข้างหน้าเลยครับ
ไม่กลัวเขาเหงาเหรอพี่เป็นให้เขานั่งดูคนเดียว
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะธรรมดาคุยกันก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนั่งคนเดียวดีแต่ว่าขอคนจริงสักครั้งได้ไหมช่วยมาหน่อยช่วยมามานั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบมีชุดว่ายน้ำให้ดูด้วย
อ่า
และดูเสร็จแล้วรู้สึกไม่พอใจอะไร สน.เขตนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะได้เลยทุกเวลาครับยินดีครับเพราะว่าทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นผมก็ดีใจด้วย
อืม อันนี้เชิญจริงๆเลยใช่ไหมพี่
ผมเชิญจริงๆคนจริงต้องมา คนที่จะพูดอะไรได้ต้องดูกับตา
เออ
อย่าแว่วเสียงมาให้เห็นกับตาตั้งแต่วินาทีแรกจนมงลงไม่ถูกใจอะไร short note ให้หมด เรียงคดีมาเลยครับยินดีฮะสน.เดี๋ยวผมบอกให้ตำรวจมาดูแลให้เลย มาแจ้งรับแจ้งความนอกสถานที่ก็ได้นะหรือเปล่านะครับพูดตรงๆกรุณามานะครับวันที่สามสิบนี้นะครับโชว์เริ่มหนึ่งทุ่มตรงนะฮะมาดูของจริงนะครับว่าลักษณะอาการเป็นอย่างไรแล้วจะไปร้องกระทรวงไหนอีกจะมีกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพาณิชย์นะฮะกระทรวงมหาดไทยไปให้หมดครับนะฮะถ้ายังมีเวลาก็ไปเลยฮะเราก็จะช่วยๆกันไปเพราะว่าถือว่า สบายใจคุณน่ะ เราก็ดีใจเพราะว่าเราอาจจะช่วยใครได้ไม่เยอะแต่เราช่วยคนคนนี้ให้สบายใจ จะได้เป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นจะได้ไม่มีเวลาไปที่คนอื่นมาลงที่เราดีแล้วฮะเพราะฉะนั้นฝากให้มาด้วยนะแต่สิ่งหนึ่งที่เสียดาย โพสต์ลง Facebook ท้าผมให้ไปลงสสราชบุรีแข่งกันแล้วดูซิว่าใครจะเลือก
ครับอ่า
ใครมากกว่ากันเสียดายจังเลยคำท้านี้ไม่มีทางเป็นไปได้จริงแล้ว
ครับ
ถูกไหมฮะ เพราะคนท้าไม่ได้ลงแล้ว
อ่าโอ้โห
ใช่ไหมเพราะคนท้าไม่ได้ลงอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ลงแล้ว
หมดสิทธิ์นานไหม
ตลอดชีวิต
โอ้ยเสียดายจังเลย เมื่อไหร่เขาจะแบบให้ได้ลงบ้างอะถ้าเมื่อไหร่ได้ลงผมจะมีความสุขมากเพราะผมรับคำท้าไปแล้วแล้วดูสิเก้ออะ
เออ
ค่ะ
อ่า
เก้อเนาะ มันเสียดายเขาท้าเองนะผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยพิมพ์ท้าใน Facebook
ครับ
ยังอยู่ไปดูย้อนหลัง
อ่า
ผมรับคำท้านะแต่เสียดายจังเลยอะ
ไม่ได้ลง
มันน่าจะสักห้าปีสิบปีนะผมยังรอไหว
อ่า
แต่นี่เขานานไหมฮะ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตผมรอไม่ไหวจริงๆปล่อยผมไปตามลำพังแล้วกันนะครับ
บอสคะคือเขามีการดำเนินบอสหลายคดีใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้ด้วยคดีล่าสุดบอสคิดว่าที่เขามาแบบยุ่งเกี่ยวกับบอสเนี่ยเป็นเพราะว่าในฐานะคนรักดีเหมือนกันหรือว่าเขารักบอสหรือว่า
ครับ อ๋อ ไม่ฮะ
มีอะไรบาดหมางกันหรือว่าเขามาหาอะไรจากบอสคะ
ก็บอกแล้วไงว่า มิสแกรนด์เป็นบริษัทประกวดนางงามและขายสปอตไลท์
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็
ต้องการแสง
ต้องการสักก็มาที่นี่
ก็โอเคแสงแสงท่านก็เยอะแล้วนะฮะแต่โอเคอะ daily light หรือไงฮะหมายถึงว่า light ไม่แปลว่าแสงแสงรายวันอย่างเงี้ยเหรอไม่ไหวนะครับมันเหนื่อยนะฮะเอาเป็นว่านะครับตอนนี้ที่เขามาผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นสองสองเหตุก็คือตอนนี้มันเป็นเรื่องมิสแกรนด์เนี่ยมันจะทำให้คนเข้าถึงง่ายเอาละต้องยอมรับนะฮะสิ่งแรกสิ่งที่สองเขาอาจจะรักผมมากนะฮะเพราะว่า เอ่อเราชกกันตั้งแต่อยู่บนเตียงคนไข้
ค่ะ
นะฮะจนลากลงมาจากเตียงนะฮะจนกลับไปอยู่บ้านรักษาตัวเอง
ค่ะ
นะฮะทำอะไรก็ยังประชิดติดตัวอยู่เสมอ
ค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้
เปิดรับสมัครไหมคะกองแกนเปิดรับสมัครไหมคะเพราะใจเขาว่า
อะไรนะฮะ
เปิดรับสมัครพนักงานเพิ่มไหมคะเพราะว่า
อ๋ออืมไม่ฮะรับสมัครแต่ไม่เอาฮะ จะเอาได้ยังไง <laughs> คุณสมบัติเอ่อดีเกินกว่าบริษัทที่ผมจะรับได้
นอกจากพื้นที่หรือแสงแล้วอะค่ะ คาดว่าการที่คุณเอ่ออดีตสสท่านนี้ค่ะ ตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินการเกี่ยวกับกองประกวดของเรา เป็นการหวังผลทางการเมืองไหมคะ เหมือนกับว่าเวทีมิสแกรนด์เปิดโอกาสให้นางงามสามารถมีปากมีเสียงในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะว่าแกหลุดมาคำหนึ่งประมาณหนึ่งว่าโอเคแบบเหมือนกับว่า เวทีเรา สามารถตอบโต้ เรื่องการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายที่รู้สึกว่าอาจจะไม่เหมาะสมเนี่ยได้ชัดเจนหรือเปล่าจึงพุ่งแทงมาที่นี่ทำไมไม่พุ่งแทงไป นางงามเวทีอื่นเขาก็นุ่งชุดว่ายน้ำเหมือนกันก็ต้องยอมรับว่าเป็นไปได้นะฮะต้องยอมรับว่าเป็นไปได้เพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนี่ยเราก็เป็นเป้านิ่งซึ่งกันและกันอยู่แล้วเพราะว่าโดยโดยหลักการแล้วมิสแกรนด์เนี่ยชัดเจนเรื่องระบอบประชาธิปไตยและชัดเจนเรื่องคุณภาพของคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่นางงามเจ็ดสิบเจ็ดคนเนี่ย ทุกคนมีลักษณะเหมือนกันหมดก็คือรักความเท่าเทียมกันและรักสิทธิของตัวเองจึงมีการพลั้งปากหรือมีการพูดถึงเรื่องการทำงานของรัฐบาลอยู่เสมอแน่นอนครับถ้าคุณเป็นรัฐบาลหรือคุณเป็นคนของรัฐบาลหรือคุณเคยเป็นคนของรัฐบาลคุณอาสามาคุณต้องยอมรับในเหตุผลในคำวิพากษ์วิจารณ์ได้และคุณสามารถใช้สิทธิ์ในการอธิบายได้แต่ไม่ใช่คุณใช้สิทธิ์ในการเครียดแค้นพยาบาทโดยที่ไม่บอกเหตุผลในการที่ถามไป ผมว่าอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับถ้าเกิดจะเป็นแบบนี้และใครที่ยังเป็นแบบนี้อีกยังไงก็ไม่มีวันสิ้นสุดเพราะแกรนยังไงก็ยืนข้างของความเป็นประชาธิปไตยและอยากใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ
ในฐานะประธานกองประกวดมิสแกรนด์ค่ะอยากให้ย้ำจุดยืนของกองประกวดนิดนึงต่อเรื่องสิทธิสตรีค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเพศหญิงด้วยกันมากดขี่กันผ่านเรื่องการแต่งกายเนี่ยค่ะ
ผมว่านะครับคนเราเดี๋ยวนี้มันผ่านยุคที่คุณจะเอาอะไรมาวัดกันแล้วล่ะ คนที่ใส่ผ้าถุงยาวจนถึงกระตุ่ม ก็มีมากผัวมากเมียไม่ใช่เหรอครับ คนที่นั่งอยู่บนพรรคเก่าแก่เกือบร้อยปี ก็ต้องคดีข่มขืนไม่ใช่เหรอครับมากมายนับสิบสิบราย และคนในพรรคบางพรรคก็เวียนผัวเวียนเมียกันเป็นคนเป็นว่าเล่นคุณลองไปสืบประวัติเอาสิครับว่าใครเคยเป็นเมียใครมาก่อนแล้วเป็นผัวใครมาก่อนแล้วเป็นเมียใครมาก่อนสนุกสนานร่าเริงบันเทิงใจคนเหล่านั้นไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำ ผมถามคำเดียวว่าแล้วทำดีไหมครับ จริยธรรมไหวไหม กระทรวงวัฒนธรรมเห็นด้วยไหมครับว่าคุณจะต้อง ข่มขืนคนอื่นได้สิบกว่าคน เชิดหน้าลอยตาให้ประกันได้แล้วก็ที่สำคัญคือพรรคก็ไม่ได้ออกมาทำอะไรโดยโปรเทคตัวเองว่า <coughs> ตามสบายปล่อยไปตามกฎหมาย คุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอครับ ตอนนี้คุณบอกว่าตามกฎหมายแต่คุณอย่าลืมสิครับเหตุเกิด จากการใช้เครดิตของพรรค ถูกไหมฮะเครดิตนามสกุลส่วนหนึ่งเครดิตพรรคส่วนหนึ่งทำให้ผู้หญิงต่างๆกลัวเพราะฉะนั้นคุณต้อง compensate ชดเชยให้กับผู้หญิงเหล่านั้นในนามพรรคด้วยคุณอย่าปัดเพราะว่าเวลาที่เกิดเกิดที่คุณเหมือนขโมยอะครับ นะฮะถ้าเกิดไปก่อเหตุที่ไหนแล้วคุณไปรับซื้อของโจรคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะฮะมีส่วนร่วมบางส่วนเนี่ยแหละครับผมว่านี่คือสิ่งที่บอกตรงๆว่ามันวัดไม่ได้หรอกครับนะฮะว่าคุณจะใส่ชุดยาวแค่ไหนนะครับแล้วคุณจะทำอะไรแล้วคุณจะกลายเป็นคนดีไม่มีทางครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดของมิสแกรนด์ก็คือสามสิ่ง สิทธิมนุษยชน ความเสมอภาคและประชาธิปไตยจริงๆจะสู้จนวันตายต่อให้ไม่ได้ ต้องดีขึ้นนะฮะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ผมบอกเลยว่าผมอยู่กับเขามาเยอะเขาไม่ยอมใครเด็ดขาดเชื่อผมครับ
โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะครับ